สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยฮะวันนี้ทุกคนครับเราเจอกันแค่1รอบพอนะครับ1รอบเท่านั้นไม่มีรอบดึกที่เป็นรูปแบบของพอดแคสต์ขออภัยด้วยครับเพราะว่าผมติดธุระหลายสิ่งหลายอย่างเพิ่งที่จะกลับเข้ามาวันนี้เตรียมเนื้อเตรียมตัวกันไม่ทันตอนนี้ก็จะ5 โมงเย็นแล้วนะครับเอ๊ะทำไมเสียงเขียดเสียงอะไรมันร้องกันเร็วจังแหมไม่ต้องแปลกใจครับเพราะว่าตอนนี้น้ำมันขังนะครับฝนตกทุกวันวันนี้ครึ้มยังไม่ตกแต่ไม่แน่นะครับอีกสักครู่เนี่ยอาจจะตกก็เป็นได้น้ำมันเต็มคูนาคลองนาแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะว่าเขียดหรือว่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยต่างๆก็อาจจะดีด้ากันใหญ่นะครับส่งเสียงกันมาขออภัยนะครับถ้ามันจะแทรกดังกันไปหน่อย วันนี้ผมเตรียมเรื่องราวของ Test Rider มาเล่าให้ฟังนะครับผมคิดว่าอาจจะมีเพื่อนๆนะครับมือใหม่ที่อาจจะติดตามการแข่งขันยังไม่นานหรือว่าอาจจะติดตามมาแล้วงงนะครับอยากจะให้ผมอธิบายให้ฟังหน่อยว่ามีความสำคัญแค่ไหนกับตำแหน่ง Test Rider เนี่ยมันคืออะไรแต่ละค่ายแต่ละทีมเนี่ยเขามี Test Rider เนี่ยเป็นใครอย่างไรกันบ้างนะครับวันนี้จะจัดให้5ค่ายผู้ผลิตครับแบบเนื้อๆเลยนะครับสำหรับประเด็นเรื่องราวของนักขับทดสอบเนาะความหมายก็นะครับตามชื่อมันนั่นแหละครับก็คือ Test Rider มีหน้าที่ในการที่จะทดสอบที่จะ test อะไรบ้างล่ะครับ1ละฮะ test ชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นของใหม่ที่เพิ่มเข้ามากับของเก่าที่มีอยู่แล้วหรืออาจจะเป็นในอดีตเนี่ยเอาเก็บมานะครับเพื่อที่จะมาเปรียบเทียบเพื่อที่จะมาเก็บข้อมูลเพื่อที่จะมาค้นหานะครับว่าไอ้เจ้าชิ้นส่วนที่ลงไปทดสอบไป test เนี่ยตกลงแล้วมันดีหรือไม่ดีอย่างไรบ้างนะครับข้อมูลว่าโอเคสมมุติว่าทดสอบ เรื่องของปีกเรื่องของ winglet ชุด fairing ชุด aero อย่างเงี้ยก็จะต้องบอกได้ชัดเจนนะครับว่าโอเคทางตรงมันเป็นอย่างไรเข้าโค้งนี้มันเป็นยังไงออกจากโค้งมันเป็นยังไงเก็บอาการ ทุกช็อตให้มันได้เป๊ะให้มันแม่นยำที่สุดมันถึงจะเป็นประโยชน์นะครับกับ รถแข่งนะ หน้าที่ต่อมาก็คือนะครับไม่ได้ว่าทดสอบทดลองแต่เฉพาะ ชิ้นส่วนอย่างเดียวแต่นะครับจะต้องทดสอบทดลองวิธีการตั้งค่าหรือเรามองว่าหรือเราเรียกว่าเป็น setting รถนั่นเอง อย่างเช่นว่าสนามนี้นะครับจะต้อง ขึ้นเนินลงเนินสนามนี้ทางตรงสั้นทางตรงยาวโค้งเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นก็จะมีการเซตรถที่มันแตกต่างกันออกไปในฤดูหนึ่งฤดูกาลเนี่ยเขาจะแข่งขันกันอยู่20 สนามเนี่ยครับโดยถัวเฉลี่ยนะ แล้วก็จะมีทั้งแดดทั้งฝนทั้งเปียกทั้งแห้งเนี่ย ดังนั้น character ของสถานที่ของอะไรก็แล้วแต่มันก็ย่อมมีความหลากหลายนะครับดังนั้นการ setting set up รถเนี่ย นักแข่งที่เป็น test rider ที่รับหน้าที่ทดสอบเนี่ยก็จะต้องนะครับ ทำหน้าที่ตรงนี้ด้วยอย่างเช่นว่านักแข่งเขาอาจจะเซตอีกรูปแบบหนึ่งไป ในขณะที่ test rider ก็อาจจะ test อาจจะเซตอีกรูปแบบหนึ่งไปเพื่อที่จะเก็บข้อมูลให้มันได้หลากหลายให้มันครอบคลุมที่สุดจะได้เป็นประโยชน์โดยรวมต่อทีมนะครับ หมดหรือยังหน้าที่ยังครับยังไม่หมด Test Rider จะต้องมีหน้าที่ลงสนามแข่งขันจริงๆด้วยนะครับ จะต้องลงแข่งเหมือนนักแข่งปกติทั่วไปด้วยแต่ จะมี2กรณีที่จะลงกรณีแรกก็คือเป็นการลงเก็บข้อมูลนั่นแหละมันเป็นส่วนหนึ่งของการทดสอบของการ test ครับก็คือการใช้สิทธิ์ wild card ลงไปซึ่งใน1ฤดูกาลเนี่ยนะครับก็จะมีสิทธิ์นี้อยู่มันก็แล้วแต่ทีมนะบางทีมเนี่ยอาจจะให้ wild card กับ test rider ของตัวเองเนี่ย1ครั้ง2ครั้งหรือบางทีมอาจจะ4ครั้ง5ครั้งเลยก็มีครับ ก็คือถ้าทดสอบถ้า test ในห้องทดลองให้แลบส่วนตัวในสนามส่วนตัวเนี่ย มันไม่พอครับมันไม่พอการเก็บข้อมูลมันจะต้องไปลงแข่งขันจริงๆไปเจอนักแข่ง20กว่าคนเนี่ยจริงๆถึงจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนดังนั้นก็คือ Test Rider ก็จะต้องเตรียมตัวนะครับที่จะได้ลงแข่งขันจริงๆเนี่ยอย่างน้อย1สนามอย่างน้อยครับแต่ส่วนมากก็จะเยอะกว่านั้นนะ แล้วก็มีโอกาสได้ลงแข่งขันอีกแต่เป็นกรณีที่เป็นนักขับสำรองที่จะต้องลงแทน ในแต่ละทีมเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับนะมันจะมีที่นักแข่งอาจจะบาดเจ็บ นะครับไม่สามารถที่ลงแข่งขันได้อาจจะป่วยจะอะไรก็ว่ากันไปดังนั้นเขาจะพิจารณา Test Rider ก่อนเลยแม้บางครั้งเขาอาจจะไปเอานักแข่งจากรายการอื่นมาลงแทนอาจจะเอาจาก Moto2 อาจจะเอาจาก World Superbike มาแต่ ด่านแรกก็คือ Test Rider ครับถ้า Test Rider ไม่มีปัญหาโอเคเขาถึงจะว่ากันไป นะครับกรณีที่2ก็คือนักแข่งไม่ได้บาดเจ็บหรอก แต่ นักแข่งเนี่ยอาจจะเลิกแข่งกระทันหัน อาจจะมาจากการถูกค่ายลอยแพไปเลยค่ายไม่ไปต่อค่ายฉีกสัญญา หรืออาจจะมาจากนักแข่งคนนั้นๆเนี่ยเขาไม่ไหวแล้ว เขาอาจจะบาดเจ็บมาหรือเขาอาจจะมีความจำเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ๆเขาถอนตัวออกไปฉันไม่แข่งแล้ว5สนาม6สนามที่เหลืออยู่ดังนั้น Test Rider ก็จะเป็นนักแข่ง จำพวกแรกๆเลยครับที่ค่ายที่ทีมเนี่ยจะมองหาแล้วก็เอามาทำหน้าที่ตรงนี้ อย่าง Test Rider บางคนเนี่ยนะครับได้ลง wild card ก็เยอะแล้วยังจะต้องมาลงแทนนักแข่งที่มีปัญหาตามที่ผมยกตัวอย่างมาอีก ถือว่าคุ้มไหม ถ้าใครที่มีไฟอยากจะแข่งจริงๆเนี่ยมันก็คุ้มนะแต่ถ้าใครที่มองว่าโอ้ยนะครับปกติทดสอบทดลองงานในการทำฐานะของ Test Rider นะครับเก็บข้อมูลเก็บอะไรเนี่ยก็เยอะอยู่แล้วยังจะต้องมาแข่งแทนอีกเหรอก็อาจจะมีคนที่รู้สึกประมาณนั้นนะครับ ทีนี้นะครับเห็นความสำคัญของตรงนี้แล้วเนี่ย ทุกคนเชื่อไหมครับว่า Test Rider เนี่ยก็มีส่วนในการกำหนดทิศทางของรถของแต่ละค่ายแต่ละทีมนะครับว่าจะมีการพัฒนาออกมาในรูปแบบไหนจะมีการแก้ปัญหาได้ดีได้รวดเร็วทันใจเพียงใดครับ มันมีส่วนสำคัญนะฮะเอายกตัวอย่างอย่างเช่นว่าถ้า Test Rider ที่ดีเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติก็คือ Test Rider ที่ดีอาจจะไม่จำเป็นต้องเร็วที่สุดอาจจะไม่จำเป็นต้องเร็วกว่านักแข่งก็ได้ อาจจะนะแต่ถ้าเร็วได้ดีก็ดีถ้าเร็วเท่าก็ดีนะครับแต่ส่วนมากจะไม่ครับจะไม่เท่านักแข่งแบบ full time นะฮะ คือถ้า test rider ที่ดีเขาก็จะมีความแม่นยำในการเก็บข้อมูล สามารถที่จะบอกอาการของรถได้ชิ้นส่วนใหม่ชิ้นส่วนเก่าลงไปเปรียบเทียบพร้อมกันเนี่ยครับโอเคอันเก่ามันไม่ดีอย่างนี้นะอันใหม่มันดีตรงไหนก็จะส่งข้อมูลตรงนี้ให้กับวิศวกรให้กับทีมงานให้กับอะไรเป็นด่านต่อๆไปมันก็เป็นผลดีนะครับกับทุกทีมทุกค่ายใช่ไหมฮะแต่ถ้าตรงกันข้ามนะถ้ารถอาการเป็นอีกอย่างหนึ่งแต่ test rider เนี่ย ไม่สามารถที่จะบอกได้นะครับว่าอาการรถมันเป็นอย่างไร ไม่สามารถที่จะชี้ได้เนี่ย อันนี้ก็จบข่าวเลยครับก็จะทำให้รถเนี่ยพัฒนาแบบหลงทาง เวลานักแข่งตัวจริงมาแข่งเนี่ยก็จะแบบกลายเป็นว่าเอ้านะครับทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ นะฮะ ถามว่า test rider เนี่ยมาจากไหนเขาไปหาจ้างใครมาขับมาเป็นนักขับทดสอบให้ครับ ส่วนใหญ่เลย 100% ครับก็เป็นอดีตนักแข่งทั้งนั้นแหละแหมเขาก็ต้องเอานักแข่งอยู่แล้วนะฮะก็จะเป็นนักแข่งจากรายการ MotoGP นะครับส่วนมากนะ ก็จะเป็นนักแข่งที่ retire ไปแล้ว อย่างเช่นว่าพวกอายุ 32 33 34 อะไรก็ว่าไปเนี่ยครับอาจจะทั้ง retire เอง ไม่ไปต่อหรืออาจจะไม่มีพื้นที่ให้อยู่ค่ายไม่เซ็นสัญญาต่ออาจจะว่างงานอยู่ แต่ละค่ายผู้ผลิตก็จะไปนะครับเชิญพวกนี้มาไม่ใช่เชิญดิจ้าง <laughs> จะต้องไปจ้างพวกนี้มานะครับแต่ถามว่าทีมงาน test rider ที่เป็นอาจจะยังไม่ถึงขั้น retire อาจจะไม่แก่ขนาดนั้นเนี่ยมีไหมมีครับมีอยู่นะฮะ นะครับ ตอนนี้มีอยู่ 5 ค่ายผู้ผลิต มีอยู่ 5 ค่ายผู้ผลิต test rider แต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงนะครับวิธีการทำงานกับ test rider ของแต่ละค่ายเป็นอย่างไรเริ่มต้นที่ทีมที่ประสบความสำเร็จที่สุดในตอนนี้ก่อน Ducati ครับ ค่ายแดงจากอิตาลีนั้นมี test rider อยู่ 1 คนก็คือมิเคเล่เพียโรหมายเลข 51 อันนี้เขาจะใช้งานของเพียโรนี่คนเดียวเลยนะครับดูเหมือนเขาจะรับผิดชอบทั้ง World Superbike ด้วยแล้วก็ทั้งรถแข่ง MotoGP ด้วยโอ้โหฟิตจัดสัญญาถึง 2026 นู่นครับโอ้โห ตอนนี้เขาอายุ 35 แล้วไง ก็อยู่กันยาวถึง 40 อ่ะแต่อย่างที่ บอกไปนะครับว่า test rider เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องได้เสี่ยงหนักเหมือนนักแข่ง มันก็จะมีเวลาพักอยู่มันไม่ได้หนักหน่วงอะไรขนาดนั้นนะครับดังนั้นอายุมากก็เป็น test rider ได้นะแต่ถ้าอายุมากแล้วเป็นนักแข่งอยู่ก็จะเสียเปรียบน้องๆครับ แล้วก็มาทีมต่อไปค่ายส้ม KTM นะครับ test rider ก็คือนำทีมโดย แดนนี่เปโดรซา พี่จิ๋วหมายเลข26 ของเราครับต่อมาก็คือเป็นมิก้าคาริโอตามจริงมิก้าคาริโอเนี่ยอยู่ก่อนพี่จิ๋วอีกครับอยู่กับ KTM มาเนิ่นนานแล้วล่ะแล้วก็พี่จิ๋วก็เข้ามาในปี 2019 หลังจาก retire นะครับ retire จากเรปโซ Honda ไปแล้วก็ทาง KTM ก็อัญเชิญมานะครับมาอยู่ตรงนี้ คนต่อมาล่าสุดเลยเพิ่งรับเข้ามาในปีนี้ก็คือ หมายเลข 94 โยนัส โฟเกอร์ครั้งหนึ่งก็เคยเป็นนักแข่ง MotoGP นะครับในปี 2017 โรคประจำตัวเล่นงานจนจะต้องออกจากการแข่งขันไปแล้วก็กลับมาได้อีกครั้งหนึ่งก็ไปลงแข่งขันหลายรายการอยู่นะครับสุดท้าย KTM เขาก็ดึงตัวมาทำหน้าที่ตรงนี้กันนะฮะ ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าสูตรใครสูตรมันครับคงไม่มีอะไรที่มันถูกต้องและเหมาะสมเป็นมาตรฐานนะฮะว่าเอ๊ะทำไม Ducati มีคนเดียวล่ะเอ๊ะทำไม KTM ถึงใช้3คน นะฮะอ่ะต่อมาเป็น Aprilia Test Rider ก็คือหมายเลข32ครับ test rider ชาวอิตาลีรถแข่งแบรนด์อิตาลีก็จะต้องใช้ทีมงานทดสอบเป็นอิตาลีด้วย Ducati ก็เช่นกันนะครับมิเคเลพิโลก็อิตาลีเหมือนกัน ส่วนของ Aprilia หมายเลข32ครับลอเรนโซ ซาวาโดริอันนี้ก็ได้สิทธิ์ wild card ด้วยนะครับในหลายสนามแล้วก็ลงแข่งขันแทนนักแข่งที่บาดเจ็บโดยทีม RNF ซึ่งเป็นทีมรองของ Aprilia เนี่ยนักแข่งบาดเจ็บไปก็ได้ซาวาโดริหมายเลข32คนนี้นะครับที่ลงแข่งขันแทนกันด้วยเนาะ ต่อมานะครับทีม Honda Test Rider ของ Honda ก็คือ หมายเลข6สเตฟานบาเดอร์ Test Rider ของชาวเยอรมัน อันนี้ก็คือเป็นอดีตแชมป์โลกโมโตทูเลยนะ ครั้งหนึ่งก็เคยต่อสู้กับมาร์คมาร์เกสนะครับแล้วก็มาแข่งขันใน MotoGP ได้พักหนึ่ง ก่อนที่จะไม่มีพื้นที่ได้ไปต่อสุดท้ายก็เลยมาเอาดีกับการเป็นนักขับทดสอบ ก็มีโอกาสได้ลงนะครับในฐานะของทั้งคนที่ wild card ประจำอยู่แล้วนะครับ wild card แล้วก็ ลงแทนเพราะว่านักแข่ง Honda เนี่ยเจ็บบ่อยไง นักแข่ง Honda แป๊บเดียวดีดแป๊บเดียวดีดแป๊บเดียววิจัยกรวดวิจัยฝุ่นกันนะครับทั้งทีมหลักทีมรองเนี่ย test rider คนนี้นะครับสเตฟานบาเดอร์เนี่ยก็มีโอกาสนะครับได้ไปลงทำหน้าที่แทนอยู่เหมือนกันเอาต่อมาเป็น Yamaha นะครับ test rider ของ Yamaha นำทีมโดยพี่หนวดครับคาร์ล คาสโตรก็นักแข่งประสบการณ์สูงนะฮะ อยู่ Yamaha มาอยู่ Ducati มาอยู่ Honda มา สุดท้ายนะครับก็ไม่มีพื้นที่ให้ไปต่อ เพราะว่า LCR ต้นสังกัดตอนนั้นนะครับ LCR Honda เนี่ยก็เรียกว่า ไม่ไปต่อกับเขาเขาก็เลยว่างงานอยู่แต่สุดท้าย Yamaha ก็เลยนะครับเซ็นสัญญามาก่อนหน้านั้น Yamaha ก็มี test rider ก็คือฮอร์เฮ โรเรนโซ JL99 นี่แหละแต่ติดปัญหานะครับทำงานกันอาจจะไม่สะดวกไม่ลงตัวเพราะตอนนั้นติดโควิดไงช่วงโควิดพอดี ไม่ไปต่อกับโรเรนโซนะครับก็เลยเซ็นสัญญาพี่หนวดมาใน1ปีนะฮะตอนนี้ก็เซ็นสัญญากันไปเรียบร้อยเนี่ย แต่นะครับของ <coughs> คาสโตรเนี่ยเขาก็จะอยู่ในฐานะของคนที่ ลงแบบ wild card อย่างน้อยก็คือฤดูกาล1ครั้งอยู่แล้วล่ะ แล้วก็ลงแทนปีที่แล้วไปลงแทนโดวิโซโซเนี่ย6สนาม7สนามเลยเพราะว่าโดวิเนี่ยไม่ไหวครับ โดวิเนี่ยอยู่ในทีม RNF แต่ตอนนี้ RNF อยู่กับ Aprilia นะฮะปีที่แล้วยังอยู่กับ Yamaha โดวิไม่ไหวครับขอ retire ตัวเองแบบกระทันหันไป ทีมมองหาใครไม่เจอก็อย่างที่บอกไปว่าเขาต้องพิจารณา นักแข่งที่มีประสบการณ์นั่นก็คือ test rider เนี่ยก่อนคาสโตรก็เลยได้ไปลงทำหน้าที่ขับแทนโดวิซิโอโซอีกก็ดูเหมือนว่าจะทำหน้าผลงานอะไรได้น่าจะดีกว่านักแข่งที่เขาไปแทนเสียด้วยซ้ำครับ แต่นะครับ Yamaha ก็จะมีทีมงานทดสอบจากญี่ปุ่นเพิ่มเข้ามาแต่เขาจะไม่ได้ บรรจุไว้ว่าเป็น test rider อย่างเป็นทางการ ก็คือนักแข่งที่ อาจจะอยู่ในรายการ World Superbike ในรายการอื่นๆหรือจะเป็นนักแข่งที่มาจากในรายการ All Japan ในพวกนี้นะครับที่แต่มันก็จะแต่ละฤดูกาลเนี่ยมันก็จะไม่ซ้ำหน้ากันนะครับก็อาจจะวนเวียนกันมา ที่ผมจำได้รู้สึกว่าจะมีโคตะโนซาเนะตอนนี้อยู่แข่งขันอยู่ Moto2 มั้ง ปีที่แล้วเนี่ยแข่งอยู่ World Superbike ปีนี้ก็มาลงแข่ง Moto2 ก็มีอีกคนหนึ่งผมจำไม่ได้ครับอย่างที่บอกไปว่าเขาก็อาจจะมีการสลับสับเปลี่ยนกันมา ทุกคนได้เห็นใช่ไหมฮะว่าบทบาทของ Test Rider เนี่ยมันก็จำเป็นที่จะต้องมี อาจจะมีใครสักคนหนึ่งถามว่าพี่ปุ้ยแล้วแบบนี้ไม่มีได้ไหมอะ ในเมื่อนักแข่งเขาก็แบบมีประสบการณ์สูงเขาก็เก็บข้อมูลเก่งกันอยู่แล้วเนี่ยมีนักแข่งคนไหนที่เก็บข้อมูลไม่ได้ไม่มีหรอกใช่ไหม ดังนั้นทำไมจะจ้างให้เสียตังค์ทำไมนะครับทำไมไม่เอานักแข่งเป็นทดสอบเป็น test อะไรในตัวไปเลย อย่างนี้ฮะผมให้เหตุผลว่าอย่างนี้ เรื่องของการมอบหมายหน้าที่เนี่ยนะครับถ้าจะให้นักแข่งเอาทุกอย่างเลยเนี่ยมันจะเป็นการ เรียกว่าใช้งานเยอะเกินไปมันจะไม่มีสมาธิ จะต้องมากังวลกับเกมการแข่งขันที่จะต้องต่อสู้จะต้องอะไรเนี่ยยังจะต้องมา ทดสอบมา test มาอะไรแล้วก็ต้องบอกข้อมูลบอกอะไรเนี่ยโอเคนักแข่งเขาก็ทดสอบเหมือนกันครับไม่ใช่ว่าเขาไม่ทดสอบนะครับชิ้นส่วนหน้าที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ test rider ทำเนี่ยนักแข่งก็ทำแต่ ประมาณว่าเขาจะมุ่งให้ทำหน้าที่ของใครของมันที่เป็นหน้าที่หลักให้ดีเสียก่อน อย่างเช่น test rider เขาก็ไม่ให้มาแข่งนะครับหมายถึงว่าไม่ได้ให้มาแข่งเป็นตัวหลักไงให้ใช้สิทธิ์ wild card แข่งเอา ฤดูกาลหนึ่งก็บางคนก็1ครั้งบางคนก็2ครั้งบางคน4ครั้ง5ครั้งก็ว่ากันไปเนี่ยแล้วแต่คนแล้วแต่ค่ายไป ให้ทำหน้าที่ตรงนั้นหลักๆก็คือหน้าที่ในการทดสอบในการทดลองอะไรต่างๆเหมือนกับนักแข่งหน้าที่หลักๆก็คือไปต่อสู้กันในวันเสาร์ในวันอาทิตย์ในศุกร์เสาร์อาทิตย์ในสนามทุกสนามทุกสุดสัปดาห์ ไม่ได้ว่าจะอยู่กับการทดสอบทดลองอะไรเหมือน test rider ทำแบบนั้นมันถึงจะตรงโจทย์ตรงประเด็นกันมากกว่านะครับ ไม่ใช่ว่าจะไปหยิบเอาใครก็ได้นะครับมาเป็น test rider จริงๆอย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่าหน้าที่นี้ก็มีส่วนสำคัญที่จะชี้ทิศทางของรถได้นะฮะว่าเฮ้ยมันจะออกมาแบบไหนอย่างไร ถ้าได้ test rider ที่ดีที่เป๊ะๆจริงๆนะครับจับอาการรถได้นะครับสื่อสารกับทีมงานทีมช่างได้เรียกว่าให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับทีมวิศวกรที่จะต้องพัฒนาต่อยอดรถไปอีกเนี่ยก็จะเป็นผลดีกับทีมนั้นๆนะดังนั้นเพื่อนๆล่ะครับชอบ test rider คนไหนค่ายไหนบ้าง ลองบอกลองเล่ามาหน่อยเนี่ยทำไมถึงชอบเขาเพราะอะไรเหตุผลอะไรยังไง ประเด็นนี้ผมจะเก็บไว้เป็นประเด็นสุดท้ายในคลิปครับก็คือเรื่องของความเร็วล่ะ ที่ผมพูดค้างว่าไม่จำเป็นต้องเร็วที่สุดไม่จำเป็นต้องเร็วกว่านักแข่งแต่ถ้าเร็วได้ก็จะดีทุกคนว่า test rider ใครที่เร็วที่สุดครับมันมีฮะ มันต้องมีอยู่แล้ว ใน5ค่ายผู้ผลิตที่รวมกันทั้งหมดเกือบ10คนเนี่ย test rider ที่มีความเร็วที่สุดก็คือแดนนี่เปโดรซานักแข่งหมายเลข26นักขับทดสอบของ KTM เร็วมากเร็วขนาดไหนเร็วกว่านักแข่งบางคนที่เป็นนักแข่ง full time ซิอีก เฮเรสในบ้านเกิดที่สเปนได้ใช้สิทธิ์ wild card ลงไปต่อสู้เพื่อหัวแถวครับพี่จิ๋ว ต่อสู้เพื่อหัวแถวตั้งแต่รอบซ้อมวันศุกร์วันเสาร์รอบ sprint รอบแข่งขัน main race ในวันอาทิตย์ เห็นไหมฮะต่อสู้เพื่อโพเดียมได้ครับแต่แม้ว่าจะทำไม่สำเร็จในท้ายที่สุดเนี่ยแต่ก็เร็วมากๆบางท่านจะสงสัยว่าทำไมพี่จิ๋วเร็ว จริงๆที่เขา retire ออกจากเรปโซ Honda เนี่ยไม่ใช่ว่าเขาเป็นยังไงนะครับอาการบาดเจ็บมันเรื้อรังเขาแค่ต้องการพัก พอพักมาแล้ว นะครับพอพักมาแล้ว ร่างกายมันดีขึ้นแล้วเนี่ย เขาก็กลับมาพอกลับมาเสร็จปุ๊บคนมันมีเขี้ยวเล็บอยู่ไงมีฝีมืออยู่ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับที่เขาจะเร็วได้ขนาดนั้น แล้วที่สำคัญก็คือหน้าที่ของพี่จิ๋วเนี่ยอาจ จะ เพิ่มเสริมอาจจะมากมายกว่า test rider คนอื่นๆอยู่บ้างอย่างเช่นว่าเขาเนี่ยมีส่วนในการที่จะพัฒนารถด้วย test rider บางค่ายเขาจะ คล้ายๆว่าจ้างไปทดสอบจริงๆไม่ได้ว่าให้ไปยุ่งไปอะไรมากมายในหน้าที่ของการพัฒนานะครับ แต่ถ้าเป็น KTM เนี่ยนี่เขาให้เครดิตมานะครับว่า RC16 ที่มันดีที่มันอะไรขึ้นได้เนี่ยก็คือส่วนหนึ่งก็คือการพัฒนาต่อยอดของแดนนี่เปโดรซาด้วย นะครับอ้าวนี่ก็คือเรื่องราวนะครับที่นำมาฝากนำมาเล่ากันนะครับทุกคนเดี๋ยวให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศนะครับสัพเพเหระสัก1 นาที เนี่ยครึ้มกันหมดเลยตอนนี้ไม่รู้นะครับว่ามันจะตกมาเมื่อไหร่ยังไง หน้าผมอาจจะดำจะคล้ำหน่อยนะครับเนี่ยด้านหลังของผมก็คือทิศตะวันตก พระอาทิตย์ก็จะตกฝั่งนี้นะครับแต่ตอนนี้มันก็ครึ้มนะฮะทุกคนเดินทางไปไหนยังไงก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวกันให้ดีนะครับโดยเฉพาะชาว biker ชาวสองล้อทั้งหลายนี่แหละ พกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นร่มไม่ว่าจะเป็นเสื้อกันฝน ตกมาเนี่ยอย่าไปตากฝนตากอะไรไม่สบายครับเดี๋ยวก็จะ เป็นปัญหาเกี่ยวกับการทำงานเกี่ยวกับการอะไรเป็นห่วงใยทุกคนนะครับก็เดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้านะครับพรุ่งนี้วันนี้ก็ไม่มีพอดแคสต์ในรอบดึกนะครับแต่เรื่องของการโพสต์เรื่องของอะไรก็ยังคงอยู่ในหน้าชุมชนตรงนี้แล้วก็ในFacebook นะครับพร้อมกับลิงก์สินค้าเข้าไปเลือกเข้าไปซื้อหน่อยนะครับนักช็อปออนไลน์ทั้งหลายโดนใจตรงไหนก็คลิกเลยผมคัดมาแบบเน้นๆแล้วนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ